ไหนๆได้เอามาถ่ายให้พระอาจารย์ดูแล้วนะครับ ขอถ่ายลงเฟซสักหน่อย นี่ครับสัตว์ในตำนาน นี่นะครับ สัตว์ในตำนานสัตว์ในป่าหุ่นตุ้นนะครับ ยืนด้วยองค์ปู่ฤาษีนะครับ ดูนะครับ ผลงานอีกชิ้น ไม้ธรรมชาติโค้งแบบลงตัวเลยนะครับ เหมือนจัดสรรมาเป็นของคู่กันนะครับ หุ้มท้ายด้วยทองเหลืองนะครับ สวยๆ นี่ครับ ยาวนะครับ อาจจะถ่ายยากสักหน่อย โค้งได้สัดส่วนครับ เป็นไม้ที่โค้งแบบธรรมชาติเหมือนจะมาคู่กับองค์ปู่ฤาษีพอดีครับ